โอ้ยไม่ได้กันเนาะ อะไรนะคะ ประหยัดไว้ค่ะ ท่องไว้ เนี่ยเห็นไหมกิเลสมันก็อยากได้ แต่เราก็ตัดสินใจฮึบไม่เอาได้ แต่เราก็อยากได้ ดูเสื้อผ้าลูกดีกว่า ดูเฉยๆ <laughs> ดูเฉยๆ อยากเห็นว่ามันมี ดูเฉยๆค่ะ เป็นลูกแม่หนูก็ต้องเท่ๆนะวีจิน้อย เนี่ย แม่จะซื้อ ชุดนอนน่ารักน่ารัก โอ้ยเห็นเสื้อผ้าผู้ชายอยากมีลูกชาย โคตรเท่เลยอ่ะ อยากมีลูกชายเว้ย กลับไปทำผมดีกว่า วันที่29ซื้ออะไรไปให้วีจิ ไม่ซื้อค่ะ <laughs> พี่สาว <laughs> ไม่ซื้อ ไม่มีอะไรให้ต้องซื้ออีกแล้ว วีจิซื้อไปให้เยอะแล้วค่ะ <laughs> วีจีเขาไม่ขอของแล้วค่ะ เขาขอเงินหยอดกระปุกออมสินแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย เขาไม่เอาของอะไรแล้วอะค่ะ วันที่ ใช่ยิบแซงค่ะ พี่สายคุณสายไทย เหนื่อยอะ หอบเลยอะ พี่ศิริลักษณ์ประหยัดอ๋อพี่เดือนบอกว่าประหยัดไว้ พี่เดือน ไม่เหลือเงินแล้ว เดินเหมือนเจ๊กจะร้องไห้ อ๋อ ขอโทษค่ะลูก แหม <laughs> คิดว่าจะทำเหรอ แหม คิดแต่สิคิดว่ากุ้งพลอยมันจะทำจริงวะนี่ แกล้งพี่ๆน้องๆทุกคนได้ มีความสุข จะมีความสุขไหนเท่ากับสุขที่ได้แกล้งทุกคน <laughs> ดูแล้วกุ้งพลอยมันเข้าแน่ๆเลยว่ะ ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ <sighs> เหนื่อย อ้วนมาก อ้วนแล้วก็แก่ แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่ว่าอยากสวย อยากมีงานเยอะๆ อยากดูแลตัวเองให้แบบแซ่บๆปังๆดังๆ เพราะคนดังอ่ะมันจะมีคนจ้างทำงานเยอะ ก็อยากจะสวยเนาะ อยากจะเดินแบบเช็คเรตติ้ง <sighs> อยากจะเดินเช็คเรตติ้ง เช็คไปเช็คมา เหนื่อยค่ะ เหนื่อยหอบค่ะ ทั้งหอบทั้งเหนื่อยค่ะนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมเราจะเป็นสีชมพูนะ กล่องละ85 บาท แล้วก็เราจะมาลอง มันเหนื่อยจริงๆเนาะ หรือว่าเราแก่แล้ววะเนี่ย เราจะมาลองลิปสติกกัน กดเอาไว้เพื่อเป็นเสียงรบกวนของคนดูดคลิปไปค่ะ เวลาดูดคลิปเอาไปอะค่ะ ไปตัดต่อนู่นนี่นี่นั่นนะคะ เราต้อง save ตัวเองเอาไว้อะนะคะ เพราะบางครั้งคือก็ไม่ได้ว่านะ ใครจะอัดคลิปไปสร้างช่องไปทำรายได้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยหรือมันได้หมดแหละ แต่บางทีก็เราก็ต้องปกป้องในสิ่งที่เขาดูดคลิปไปอะนึกออกไหม เราไม่ได้ว่านะ แต่เราก็มีเสียงหัวเราะขั้นไปอย่างเงี้ย ทุกคนก็ทนหน่อยนะ ทนนิดนึง เพราะว่าบางทีเวลาไลฟ์อะค่ะ ก็จะดูแบบแรงๆหน่อย ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอมีเสียงหัวเราะ มันก็จะดู soft นิดนึงค่ะ จะดูเบา มันจะดู soft มันจะดูเบานิดนึงอะนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่ luxury เราเป็นผู้หญิงที่ luxury เหมาะกับคุณหนุ่มไหม luxury เวลาเราจะทาลิปที่ luxury เนี่ย เราก็ต้องเปิดเพลงด้วย อ่ะเหมาะไหมเหมาะ เนี่ยเราทาลิปเสร็จอะพี่ๆน้องทุกคนเราก็พอหอมสวยเหมาะกับผู้หญิง luxury อย่างเรา เราอาจจะดูเหมือนตลาด mass ได้ เราก็จะไม่อยู่ตลาด mass นาน เพราะว่าเราถึงเวลาเราขึ้นตลาดบนละ พอเราตลาดบนเสร็จปุ๊บ luxury เสร็จเราก็ลงไปตลาด mass ร้ายไหมร้ายผู้หญิงสมัยเนี้ย ดีๆ ผู้ชายมันไม่ชอบ ผู้ชายมันชอบให้เราร้าย พี่ๆน้องๆทุกคนก็บอกว่าเบื่อ <laughs> ไม่อยากได้ยินเสียงอันนี้เลยอะกุ้งพลอย เสียงหัวเราะอะพี่ๆน้องๆทุกคนก็พยายามแล้วล่ะมันติดไปแล้วอะเดี๋ยว พี่เก๋ทานข้าวยังพี่สาว รักนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อน ปากอะพี่น้องๆทุกคนเวลาจะซื้อลิปอะพี่ๆต้องซื้อที่แบบ ที่มันอย่าทาแล้วอย่าปากคล้ำนะพี่ พอเราไม่มีลิปอะพอผู้ชายเห็นหน้าตอนไม่แต่งหน้าโอ้ หน้าซิดยังไม่ว่า ปากดำอีก ผู้ชายมันจะด่าเราได้ในใจค่ะโอ้ยห่านี่แต่งหน้าเหมือนนางฟ้าเวลาไม่แต่งเหมือนศพ เมื่อคืนกูนอนกับใครวะ เฮียกูนอนกับศพอย่างเงี้ยผู้ชายมันชอบเมาส์ผู้หญิงนะหนูเคยได้ยิน พูดเลย เราก็ต้องดูลิปที่มันแบบ ที่มันทาแล้วปากมันจะไม่คล้ำ บางคนเราหุ่นไม่ดีไม่เป็นไรเราเอาหน้าใสไว้ก่อน ปากสวยไว้ก่อน เนี่ยแค่ปากขอโทษนะ ผู้ชายแค่ปากกูเนี่ย ทาลิปสองสีก็จะหมดไป ครึ่งหมื่นแล้ว ช่วยให้ค่ากูด้วยจ้ะ เห็นปะผู้หญิงอ่ะพี่ๆน้องๆทุกคนเวลาซื้อลิปแต่งตัวซื้อเสื้อผ้าให้มึงมาจีบเนี่ยหมดเงินไปเท่าไหร่ ถูกปะอยู่ดีๆนึกอยากจะได้ก็ได้นึกอยากจะทิ้งก็ทิ้งเลย น่ะพี่ๆน้องทุกคนเนาะแค่ปากกูเนี่ยสองสีทาไปก็ครึ่งหมื่นแล้ว กะโหลกกะลา แล้วจะมาจีบอะไรให้มันฟรีๆตลก ไม่มีของฟรีหรอกของฟรีนุ่นไปหาเอานุ่น สนามหลวง ต้องเสียตังค์เลยแต่เดี๋ยวนะออกรับแทนพี่ ใช่ปะผู้ชายบางคนก็น่ารักนะเอาจริงบางคนก็ แม่งชอบแต่ของฟรี จ๋าคำไว้พี่หนุ่มพี่หนุ่ม สำหรับพี่หนุ่มได้หมด เพราะเรายังติดหนี้บุญคุณพี่หนุ่มอยู่เลย สำหรับพี่หนุ่มได้หมด สำหรับพี่หนุ่มศรรามได้หมดเพราะว่า เราเคยขโมยเงินพี่หนุ่มมายังไม่ใช้หนี้พี่หนุ่มเลย พี่หนุ่มไม่ยอม เอาจะใช้เงินคืนพี่หนุ่มก็ไม่ยอมเอา สำหรับพี่หนุ่มได้หมด เหมือนว่าพี่หนุ่มเอามือลูบหัว แต่ทุกคนก็ฟังมาแบบมันกุ้งพลอยมึงแสบจริงๆนะมึงมีอะไรในใจมึงก็ไม่บอกพี่ๆน้องๆทุกคนทำสองขยักสามขยัก นึกว่ารถจะออกนะคะ พี่เก๋พี่บี เล่นอะไรทาลิปแค่ทาลิปอะ เกือบจะครึ่งหมื่นแล้ว หนูล้อเล่น เชื่อหนูอีกหนูล้อเล่นพี่พูดไปอย่างนั้นอ่ะให้มันไม่ dead air ให้มันมีอะไรน่าฟังพี่ๆน้องๆทุกคน อย่าไปดูเลยพี่ลิปอ่ะ จ๋า ขายอะขาย ไม่ได้ขายอะไรเลยแล้วค่ะตอนนี้หอบใช่หอบพี่เดือน หนูว่าพี่ติดไลฟ์หนูนะพี่เดือน หนูว่าพี่ชอบไลฟ์หนูแล้วนะ จริงๆเวลาหนูไลฟ์ก็ดัดจริตดัดจริตจริงแต่หนูชอบของหนูแบบนี้เพราะหนูเป็นสาวมั่น หนูเป็นสาวแบบ สาวมั่นใจในตัวเองสาวดุสาวแรงสาวเถื่อนสาวเท่ นะ ได้ยินเสียงรถหนูไหมรถหนูใกล้พังแล้ว ยังไม่ออกมาอีก หนูรอเพื่อนอยู่ค่ะ ขับรถกันมาคนละคันนะคะ จะออกพร้อมกันนะคะ ได้ยินเสียงรถหนูไหมคะ สนใจบล็อกค่ะ บล็อกค่ะไม่สนใจค่ะนะคะไม่ต้องมาพิมพ์ไลน์อะไรให้คนต้องไปเป็นเหยื่อ ทุกวันนี้คนเราชีวิตก็แย่อยู่จะหมดอยู่แล้วลูกเอ้ย ทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่านะ เนาะพี่พักจิลา รอเพื่อนค่ะ พี่ๆน้องๆก็หมั่นไส้หนูบ้างไหมหมั่นไส้ปะแกล้งทำไปอย่างนั้นแหละทำให้แบบทุกวันนี้ทำให้คนมีความหมั่นไส้ ความแบบเอ็นดู ความอยากตบความอยากกอดอะไรเงี้ยทุกวันนี้ไลฟ์เอาแบบเนี้ยพี่ ทุกวันนี้ไลฟ์ไม่มีอะไรมากเลยหนูอยากให้ทุกคนมีทุกอารมณ์เวลาดูหนูอะแล้วก็รวมๆกันนะอีนี่มันมีเสน่ห์ตรงนี้นี่แหละเนี่ย ไม่ได้อยากให้ทุกคนมีอารมณ์เดียวอยากให้ทุกคนมีหลากหลายอารมณ์แต่ที่รวมๆแล้วคือน่ารักอะ น่ารักอะ พี่มนตรีสวัสดีค่ะพี่จารีคุณจารีนะคะลิฟสวยไหมพี่หลงดีใจนึกว่าพี่หนุ่มเลี้ยงลูกไปค่ะ ว่าพี่หนุ่มจริงๆแล้วพี่หนุ่มนิสัยเหมือนผู้หญิงกุ้งพลอยนิสัยเหมือนผู้ชาย พี่หนุ่มก็ต้องเลี้ยงลูกไปค่ะ เออ แล้วใจอ่อนเมื่อไหร่แล้วส่งสัญญาณมาด้วยนะคะ รอนานๆไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวจะแก่แล้ว โอ้ รีบใจอ่อนสักทีให้เวลาถึง13 เมษายนปีหน้านะไม่รีบจีบไม่รีบชัดเจนเนี่ยไปแล้วนะ จะแก่แล้วเนี่ย6-7 ปีแล้ว รอมานานแล้วเนี่ย ลมเสีย อะไรนะคะพี่ ไป ขอใส่อันนี้ก่อนนะ คน พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ พี่ขนมหวานสวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อสวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อพี่พัชรา พี่เก๋ รอมานานแล้วพี่รอจน หาจะหายากแล้วเนี่ย พี่น้องทุกคนก็อย่าว่ากุ้งพลอยเลย มัวเล่นตัวอยู่นั่นแหละ ชีวิตจะไม่มีชีวาวนะ มานี่ เออ มาเป็นพี่ชายของหนูนี่ พี่ชายสุดที่รัก จีบแบบดีๆก็แล้วก็ไม่ใจอ่อนจีบแบบดุแบบดุดุดันก็แล้ว เออลองมาทุกสไตล์แล้วไม่รู้ว่าพี่เขาจะชอบแบบไหนเนาะแบบโหดๆอ่ะก็ลองมาแล้วก็ไม่ใจอ่อนนะ ไม่โกรธด้วยนะ <laughs> เวลาต้องมาเจอหน้ากันก็ไม่โกรธเลยนะ แต่ในสื่อนี่ดูโกรธกันชิบหายเลย แต่ว่าชีวิตมันมีชีวาพี่ๆน้องทุกคนเนี่ยกุ้งพลอยชอบผู้ชายอย่างนี้แหละมันดูแบบตื่นเต้นมันดูแบบว่าเหมือนหนังบู๊อะ ชอบหนังรักค่ะชอบหนังบู๊ ชอบแบบงอนกันแล้วก็ชอบแบบฟาดฟันน่ะพี่ชอบแบบหนังบูอะหนังบูแอคชั่นน่ะ ลงห้างในทีแม่งจะเวียนหัว จริง หลายรอบวนหลายรอบเกินแล้ววนเป็นวงกลมด้วยนะ จะอ้วก แต่ที่นี่คือบ้านนะ มาที่นี่ไม่ต้องมีหลง พี่ๆเพลงหนูได้ใจปะ ตึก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 มันไหม เพลงใช้ได้เลยนะพี่ เพลงหนูอะ แล้วก็วิธีการสแตมป์นะคะไม่ต้องเอามือออกไปค่ะเอาสแตมป์ผ่านกระจกได้เลยนี่กระจกไม่ต้องเปิดกระจกลง สักครู่นะคะ อ้าวไม่ผ่าน โทษค่ะลูก เท่าไหร่20
20 บาทค่ะ สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เป็นเงินสดได้ไหมลูก ต้องเสีย20 บาท20 บาทค่ะ สักครู่นะคะทุกคน ค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคน มันใกล้บ้านแล้วนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ เที่ยวเลยนะ เที่ยวอีกแล้วก็คนรวยค่ะ นึกออกไหมคะเราก็เป็นดาราท่านหนึ่งจริงๆอะที่มีชื่อเสียงอะ เราก็ต้องมีการเที่ยวบ้างอะไรบ้างพักผ่อนเดี๋ยวจะเป็นโรคประสาทซะ ใช่ไหมจ๊ะตุ๊ดที่รัก จะอ้วกแตก รีบเชีย รู้ไปหาใคร สวยไหมคะพี่ๆน้องๆทุกคนหนูสวยกว่ามนุษย์ตุ๊ดแน่นอนค่ะ โอ้ย แย่งกันออกเลยอะเพราะว่าเวลา ห้างใกล้ปิดนะ สวัสดีค่ะพี่จ๋าจ๋าพี่จ๋าจ๋ากินข้าวยัง อะไรนะ รู้ว่าไปไหนเหรอ ไปที่มันตุ๊ดๆมาไม่ได้อะ ทุกคนวันนี้เพิ่งสระผมมาวันนี้น่าจะทำสีผมไม่ได้ถ้าทำสีผมน่าจะทำได้อีก2 วันนะคะ อีก2 วันนะน่าจะทำสีผมได้แล้ว เพราะว่าวันนี้เพิ่งสระผมมาเมื่อเช้านี่เองค่ะ ที่เปลี่ยนสีผมกล่องละ85 บาทเอง ถึงทะเลแล้วค่ะพี่ศิริลักษณ์ค่ะหนูถึงทะเลแล้วค่ะ ทะเลบ้านหนูสวยนะคะตอนนี้หนู นั่งเครื่องบินเจสอยู่ค่ะก็เลยให้พี่น้องๆทุกคนเห็นไม่ได้เครื่องบินเจส ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ ก็นั่งอยู่ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ อยู่บ้านเรียกพ่อแม่เข้ากรุงหน่อย มีชีวิตที่ดีหน่อยเรียกคุณพ่อคุณแม่ ทุกวันนี้เวลาวิจิเรียกคุณแม่คุณแม่ คุณแม่คะคุณแม่ เรียกแม่จ๋าก็ได้ลูกเรียกแม่อย่างเดียวก็พอ เขินอะ เข้าใจไหมคะ เออวิจิ คุณแม่คุณแม่เอาอันนี้ไหมคะคุณแม่นึกออกไหมคะ มันเขินอะ <laughs> มันเขิน วิจิเรียกแม่แม่ว่าแม่แม่ก็พอลูกแม่แม่อะแม่แม่ แม่แม่ไม่ชินอะแม่ไม่ใช่คนรวยอะลูก เออแม่เป็นคนธรรมดาธรรมดา จริง <laughs> ไม่จริง ถามว่ากุ้งพลอยก็ยกมึงดีกรีมึงก็มียกระดับขึ้นมาก็ได้นะกุ้งพลอยไม่ได้หรอกพี่ด้วยสันดานอะ เอาแค่แม่อย่างเดียวก็พอแล้วค่ะแม่แม่ก็อย่างเดียวก็พอ แต่วิจิเรียกบ่อยนะก็พยายามสอนลูกนะว่าเรียกแม่แม่ก็พอลูก อ๋อมีคนขับให้ค่ะทำไมอะคะ คือเป็นลูกคุณหนูอะค่ะก็ต้องมีข้าราชบริพารคนขับรถ เนาะพี่ศิริลักษณ์เนาะ อืม ถามทำไมอะใครขับรถก็ต้องมีคนขับรถสิ โอ๊ย รถไม่แพงอะนะแต่จ้างเคยเห็นปะรถไม่ต้องแพงมากแต่ก็มีคนขับรถมีเงินจ้างคนขับรถอย่างเงี้ย เคยเจอปะ ก็ไม่ได้รวยมากนะ แต่ก็กินข้าวข้างทางอะ ใจปะเออก็มีเงินนะแต่ก็ชอบกินข้าวข้างทางอะ ไม่ได้มีเงินมากหรอก จะชอบถามจริงๆเลย เออขับเองสิ โอ้ย ขับเองไม่มีไปจ้างใครหรอกเปลืองตังค์ นี่เมื่อกี้ก็ช้อปปิ้งแบบลูกคุณหนู feel ลูกคุณหนูเห็นปะ พอกลับบ้านก็ feel เดิม เดี๋ยวพอขับรถกลับไปเห็นก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็จอดกินเหมือนเดิมเห็นปะเมื่อกี้ดูแบบ luxury ดูหรูๆใช่ปะพอกลับไปบ้านก็ใช้ชีวิตข้างถนนเหมือนเดิม เอาอะไรมากมายโอ้ยจะเอาให้หรูหราอวดชาวบงชาวบ้านเขาทำไมใช้ชีวิตให้มันปกตินี่แหละเออเป็นดาราก็เป็นคนชื่อมีชื่อเสียงก็เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ เราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ตัวจริง เมื่อไหร่กูจะได้เกิดมาเป็นซูเปอร์สตาร์บ้างวะกูจะได้รู้รสชาติการหยิ่งผยอง แต่ละคนไม่ได้ดังมากอะหยิ่งผยองชิบหาย ถึงทะเลอยู่ค่ะพี่สาว หนูไม่ชอบเป็นลูกคุณหนูหรอกค่ะพี่หนูชอบทรงโจร สิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตของหนูอะคือทรงเท่ๆพี่ หนูไม่ชอบอะไรที่มันลูกคุณหนูอะพี่ feel ลูกคุณหนูอะดูดัดจริต แต่ถ้า feel ลูกคุณหนูจริงๆอะก็ดูน่ารักแต่ไอ้ที่ไม่ใช่อะแล้วอยากเป็นลูกคุณหนูอะพี่ดูดัดจริต บอกไหมคะหนูว่าชอบทรงโจรพี่หนูชอบทรงนักเลงพี่หนูชอบนักเลงที่แบบ คุยกันแล้วใจกว้างๆนักเลงอะเออ ประมาณนั้นอะหนูชอบใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะเออ <laughs> โอ๊ยรถจะติดอะไรขนาดนี้วะงงมากเลย เนาะพี่เก๋เนาะ จริงหนูไม่ชอบหรอกทรงลูกคุณอ่ะพี่เพราะมันดูอ่อนแอมันดูเหมือนแบบโอ้โหจะต้องมีคนปกป้องดูแล บางคนนะก็ ชีวิตจริงๆก็ไม่ใช่ลูกคุณหนูเลยพี่แต่อยู่ในโซเชียลทำตัวแบบเป็นลูกคุณหนูก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์แต่ละคนน่ะแต่บางคนเขาก็เป็นลูกคุณหนูจริงๆพี่น่ารักถ้าเป็นลูกคุณหนูจากโดยธรรมชาติของเขามันดูน่ารักพี่ แต่มันก็มีใครหลายคนน่ะในประเทศไทยที่อยากเป็นลูกคุณหนู <laughs> แต่มันไม่ใช่มันปลอมก็มีเยอะ เออปลอมๆอะพี่มันก็มีเยอะเนาะ แต่หนูลุกโจรพี่ลุกโจร ชอบลุคนี้พี่ถ้าพี่ไม่ชอบหนูก็ต้องขออภัยด้วยหนูชอบ รักนะคะพี่เอ๋ พี่กิตนะสวัสดีค่ะ พี่นึกถึงแองจีน่าโจลี่เลยปากหนูใช่ไหม หนูพยายามทำปากให้เหมือน นี่หนูก็เป็นเมียแบดพิตได้สิเนี่ย เพราะว่า จะเลิกเป็นอดีตเมียศรรามแล้วไปเป็นเมียแบดพิตดีกว่า ปากเบะ ช่างจะ complain มาถึงก็แซะ มีอะไรมากวันๆได้แต่แซะ ใช่พี่ศิริรักษ์หนูเท่จะตายเนาะพี่เอ๋เนาะพี่เก๋เนาะ พี่เอ๋พี่กฤษณะเดี๋ยวหาพวกก่อนพี่พัชจิราพี่ศิริรัตน์พี่เก๋ โทรมาเหรอ โทรคืออะไร สารแหน่รู้ไม่จริง รถ อ๋อโทรมาเหรอคืออะไรอะ โทรมาเหรอคืออะไรอะมนุษย์ตุ๊ดคือ หนูก็อ่านไม่ค่อยชัดนะ พี่ทำงานทุกอย่างอะค่ะที่เขาจ้าง มีใครจ้างพี่ทำอะไรพี่ก็ทำหมดอะค่ะที่ได้ตังค์อะ ทำหมดอะตอนเนี้ยพี่เอาเงินไว้ก่อนอะไม่ได้สนใจอะ ยกเว้น งานอะไรนะ งานอะไรวะที่ผู้หญิงเขาชอบไปทำกันอะพี่ไม่ทำถ่ายรูปโป๊พี่ก็ไม่ทำพี่มีศักดิ์ศรีของพี่ บ้านก็ เอาจริงๆนะบ้านพี่ก็ไม่ใช่จะรวยนะตอนเด็กๆก็รวยพอโตมาหน่อยก็ ไม่รวยจน คือ นึกออกไหมตอนเด็กๆกับบ้านก็มีเงินละ แต่พี่ก็ไม่ทำอะไรที่มันดู <laughs> ไม่ทำอาทิเช่นแก้ผ้าไลฟ์เซ็กซี่ถ่ายโป๊แบบแลกเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำ เรามีอะไรให้เราเลือกได้เยอะแยะชีวิตน่ะ มาถ่าย MV กับผม ถ่าย MV แล้วถ่าย AV ไม่เอาไม่ถ้า MV เพลงอะ รับจ้างไม่มีงานฟรีนะ คืองานต่อไปเนี้ยไม่มีงานฟรีไม่มีงานมิตรภาพไม่มีงานพี่น้องไม่มีมีแต่งานทำงานได้เงิน เพราะว่าทุกอย่างต้องกินต้องใช้ไม่มีงานฟรีงานมิตรภาพงานได้ใจอะไรเงี้ยไม่เอาค่ะ เอองานชมว่าน่ารักอะไรเงี้ยไม่เอาต้องได้ตังค์ เพราะว่าเป็นคนมีคุณค่า ใช่ปะ เดี๋ยวจะมีค่ามากกว่านี้อีกรออีกแป๊บนึง โอ้ยพี่สาว พี่จ้างมาเที่ยวมาไม่เอาเกรงใจจ้างทำงานนะเอา พี่จริงๆหนูก็หางานของหนูทำหนูรับงานทุกอย่างอะพี่ แล้วที่เห็นหนูมาซื้อลิปอะพี่หนูก็ประหยัดอดออมของหนูมาหนูก็มาซื้อลิป เห็นปะหนูไม่ได้มาช้อปปิ้ง บ่อยๆอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ลิปมาหนูจะไม่ใช้ลิปอะไรที่ทาปากแล้วปากหนูดำอะหนูไม่เอาปากคล้ำอะเพราะหนูเน้นว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งหนูต้องกลับไปนอนกับผู้ชายที่แบบหนูรักอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะคลีนหน้ามาแล้วหน้าหนูใส ผู้ชายจะได้ไม่บอกว่าอุ้ยเมื่อคืนนอนกับศพ ก็เก็บหน้าของหนูสวยๆไว้ ลิปเนี่ยทาปากก็ต้องเลือกลิปทาแล้วลิปปากจะไม่คล้ำไม่ดำพี่เวลาหน้าหนูแบบไม่มีเครื่องสำอางอะนึกออกปะ นี่หนูเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมให้พี่หนุ่มดูหน้าหนูอีกรอบนึงเวลาไม่มีเครื่องสำอางบนหน้า เพราะว่าพี่หนุ่มเคยชมว่าหนูไม่แต่งหน้าสวยกว่าแต่ง สวยกว่าเยอะเลยยิ้มก็สวย อีมัน <laughs> อีมันน้อยกุ้งพลอยใช่แล้วค่ะหนูต้องขอโทษสังคมด้วยนะคะที่หนูเกิดมาหนูมั่นเลย หนูก็เลยเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะหนูต้อง